About to leave, already packing. Come with me. I'm not really asking. Well.
สวัสดีครับเจนะครับ ชื่อคลิปก็บอกอยู่แล้วนะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ ก็อาจจะเห็น room tour ของห้องผู้หญิงมาเยอะแล้วนะครับ ว่าเขาจัดห้องกันยังไงอะไรแบบนี้ แต่ของผู้ชายเนี่ยมันอาจจะน้อย วันนี้ผมก็เลยมาทำเป็น room tour ห้องผู้ชายผู้ชายนะครับในสไตล์ของผมนะ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ก็ขอออกตัวก่อนเลยนะครับ ผมอยู่บ้านนะครับ ห้องก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล็กๆนะฮะก็อยู่คนเดียวเนี่ยแหละ จริงๆเปิดประตูเข้ามาเนี่ยก็เห็นหมดแล้วนะครับว่ามัน <laughs> ห้องมันมีอะไรบ้างนะฮะแต่ผมก็จะเจาะอธิบายมาเป็นโซนๆเรียกโจรแล้วกันนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างนะ โอเคงั้นเราไปดูกันโซนแรก มากันที่โซนแรกนะครับ ก็เป็นโซนโต๊ะคอมของผมนะครับ ก็จะมีสกินแคร์อยู่ด้านขวานะครับ ก็อาบน้ำเสร็จแล้วก็เราก็จะใช้สกินแคร์ส่วนนี้นะครับ ในการดูแลผิวหน้าตัวเองนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอม มีฮาร์ดดิสก์2อย่างนะครับ แล้วข้างบนก็เป็นโปสเตอร์ เป็นโปสเตอร์กันดั้มอันนึงกับโปสเตอร์ Overwatch ที่ปริ้นเองนะครับ ก็ไม่ได้ทำจำหน่ายอะไรก็อยากได้อะก็เลย <laughs> ปริ้นออกมาเองเรามาแปะห้อง ส่วนนี้ก็เป็นโซนฟิล์มโพลารอยด์นะครับ แล้วก็มีบัตรเอชชิลันอยู่ นี่ก็เป็นคอมนะครับ ก็แบ่งเป็น2จอนะครับ เพราะว่าผมถนัด2จอ นี้ก็เป็นคีย์บอร์ดไมค์ส่วนนี้ก็เป็นส่วนmemory card กล้องนะครับ นี่ก็อีกจอหนึ่งก็เอาไว้แบบดู Facebook หรือว่าดู Discord ดู Line อะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนจอนี้ก็จะเป็นจอหลักที่เอาไว้แบบดูงานต่างๆนะครับ จะบอกว่าตรงนี้ลืมบอกตรงนี้เดี๋ยวจะซื้อไวท์บอร์ดมาติดนะครับ แล้วก็เขียนพวกตารางงานนะครับ เพราะว่าจริงๆอะสมุดอะบางทีอะตารางงานมันเยอะอย่างเงี้ย เราเอาไว้ในสมุดอะมันไม่เห็นภาพเท่ากับเราเอาไว้บนกระดานแล้วมันจะเตือนเราทุกวันนะว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะ มาถึงโซนที่2นะครับ ก็เป็นโซน craft แล้วกัน จริงๆโซนนี้เอาไว้เป็นโซนทำกันพานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสตูดิโอที่ พ่อผมทำให้ แล้วก็ไฟที่เอาไว้เบาขึ้น จริงๆไฟเอาไว้อย่างนี้ได้ แล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ แต่ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายก็เลยเอาไว้เบาขึ้นแบบปิดเล่นตอนกลางคืนนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบห้องมันสว่างเกินไปนะฮะ ก็เอาไว้เบากับพูดเป็นภาษาไทยแล้วกัน สะท้อนกำแพงขึ้นไปนะครับ ให้มันแบบว่าไฟสลัวสลัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโซนพวกอะไรกันพานะฮะ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ หนังสือ Hobby Japan นะฮะ แล้วก็พวกนี้ก็เป็นพวกเอกสาร อันนี้สมุดโน้ตซื้อมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้เอกสารที่เพิ่งไปเรียนมา แล้วก็พวกสติกเกอร์นะครับ มีของ Blacklist Secret ด้วย แล้วก็สติกเกอร์ของ SPRINGme นะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย มากันโซนที่3นะครับ โซนชั้นวางของผมนะฮะ ก็จะวางอุปกรณ์อย่างชั้นแรกเนี่ยก็เป็นวางโดรนนะครับ กระเป๋าโดรน รีโมทโดรนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มีซื้อที่เสริมชั้นมาเอาไว้วางพวกอุปกรณ์แว่นนะครับ โซนที่2ก็เป็นโซนอุปกรณ์เหมือนกันนั่นแหละครับ อุปกรณ์ IT นะครับ พวก tripod เล็กขาตั้งปลาหมึกอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกที่ชาร์จแบตกล้องชาร์จแบตมือถืออะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนชั้นที่3นะครับก็เป็นโซน ชั้นใกล้ๆกับหัวเตียงนะครับก็จะเอาไว้วางมือถือตรงนี้ตอนนอนนะครับแล้วก็อุปกรณ์กล้องกระเป๋ากล้องของ Canon G7X ตัวนี้ที่กำลังถ่ายอยู่นะครับแล้วก็ข้างล่างสุดก็เป็นพวกกระเป๋าที่เอาไว้เดินทางนะครับข้างล่างก็ไม่มีอะไรฮะตรงนี้ก็เป็นที่ชาร์จแบตมาแล้วก็มีพวกกล่องกันพาที่ต่อแล้วบ้างแล้วก็ยังไม่ได้ต่อก็มีนะฮะข้างล่างก็เป็นอุปกรณ์กันพานะครับพวกอะไรอะไรอย่างนี้ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรมั้ง เราไม่มีอะไรนะครับตรงนี้ใช้เท้าเปิดด้วยนะด้านล่างนะครับก็เป็นปลั๊กแล้วก็มีเครื่องสำรองไฟนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเชื่อมกับสายข้างบนนะครับผมไม่ค่อยชอบสายที่มันแบบว่าระโยงระยางมากเกินไปนะครับผมก็เลยจับมัดเป็นเส้นเดียวเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็มีพรมเช็ดเท้าที่ผมติดพรมอ่ะ <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นตู้กันชื้นนะครับที่เคยรีวิวไว้แต่ส่วนใหญ่ก็เอาไว้ใต้ข้างใต้นะครับเพราะว่ามันไม่มีที่แล้วส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้แบบที่วางเท้าแทนนะ <laughs> ก็มีประมาณนี้นะครับ มาดูกันที่เตียงนะครับก็เป็นเตียงที่ซื้อจาก SB Furniture นะครับก็10,000 กว่าบาทได้มั้งแล้วก็ฟูกแยกอีกเป็นฟูกยางพาราอัดนะครับก็ไม่ได้นิ่มมากแต่ก็ไม่ได้แข็งเพราะว่าผมเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบว่าเตียงที่มันเด้งดึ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 งเหมือนแบบเตียงโรงแรมมันรำคาญอ่ะมันรำคาญตัวนะฮะตรงนี้ผ้าม่านนะครับเดี๋ยวก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นผ้าม่านของบ้านตอนแรกเลยนะนี่ผมก็เป็นผ้าเอามาบังลมบังฝุ่นไว้เฉยๆนะครับเวลาเปิดประตูออกไปพูดถึงเตียงไม่เสร็จนะครับเตียงไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเพราะว่า ข้างล่างนี้ผมก็จะมีพวกสามารถใส่ของต่างๆได้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะใส่ของแบบพวกกล่องที่แบบแต่ผมไม่ค่อยเปิดบ่อยนะครับก็เลยเอาส่วนนี้วางไว้อย่างนี้เลยจริงๆถ้าจะเปิดเดี๋ยวเปิดให้ก็ได้แป๊บนึง ก็เป็นโซนที่ไม่ค่อยได้เปิดบ่อยนะครับก็วางพวกกล่องที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับอย่างเช่นกันพาอันนี้คือผมเก็บไว้พวกกล่อง Overwatch กล่องมือถือหรือแบบกล่องการ์ดจออะไรอย่างเงี้ยคือแบบไม่ค่อยได้เปิดนะครับโซนนี้ก็เลยแบบว่ากึ่งๆจะปิดตาย <laughs> เดี๋ยวขอเก็บก่อนแป๊บนึงก็ตอนซื้อเตียงนะครับผมก็ request เขาเลยนะครับว่าอยากจะได้เตียงที่ใต้เตียงที่แบบว่าเก็บของได้นะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเตียงที่มีใต้เตียงเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็จะเป็นเตียงแบบ เตียงติดพื้นไปเลยนะครับ มากันที่โซนที่4นะครับก็ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะครับก็เป็นกำแพงโล่งๆใกล้ๆกับประตูห้องนะครับตรงนี้ก็เป็นนาฬิกาจากอีเกียนะครับก็ซื้อมาเพื่อที่จะอยากได้คุมโทนอยู่เหมือนกันนะครับอันนี้ตัววัดอุณหภูมิก็ไม่ค่อยเข้ากันกับตรงนี้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไว้เปลี่ยนนะฮะเอาไว้ดูอุณหภูมิห้องนะครับตรงนี้ก็เป็นโซนพวกกันพานะครับตู้โชว์ตอนแรกตั้งใจจะถ้าต่อบ่อยๆก็จะมีแบบอีกตู้หนึ่งตรงนี้นะครับแต่ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ต่อนะครับเพราะว่าทำแต่ช่องทำแต่งานนะครับเรามาดูใกล้ๆนะครับเรามาเปิดตู้เลยก็มีฝุ่นอยู่นิดหน่อยนะครับชั้นแรกนะครับผมก็วางหุ่นที่เรียกได้ว่าเป็น masterpiece ของผมเลยแล้วกันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว Neo Q-Taro นะครับก็อาจจะเจอไปบ่อยนะครับใน Pinterest แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Sengoku Astre นะครับส่วนใหญ่ข้างบนนะครับก็เป็นหุ่น Master Grade นะครับที่เป็น เกรดขั้นหนึ่งของกันพานะครับเขาเรียกว่าอะไรตัวสูงอ่ะมันประมาณคีบหนึ่งนะครับส่วนตัวนี้ก็ที่เอามารวมไว้ตรงนี้ก็คือหุ่นมันเข้าโทนเดียวกันนะครับแล้วก็หุ่นตัวนี้เอาไว้ประกวดตอนปี 2016 มั้ง ชั้นที่2นะครับตั้งใจจะวาง high grade นะครับก็ตัวนี้ก็จะไม่ใหญ่เท่าตัวเมื่อกี้นะครับก็จะเล็กกว่าหน่อยแต่ก็ต่อง่ายกว่าด้วยแล้วก็เล่นได้เยอะกว่าตัวมันก็จะเยอะโซนนี้นะครับผมก็จะเป็นโซนที่ผมเอาไว้วางหุ่นตาเดียวอ่ะหุ่นฝ่ายซีออนนะครับประมาณนั้นนะครับชั้นล่างต่อมานะครับก็วางพวกหุ่น SD Gundam นะครับก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะฮะก็บางตัวก็ modify เอาไปแข่งตอนนั้นนะฮะแข่งในเล่นในเพจนะครับล่างสุดนะครับก็เป็นพวกต่อแล้วหรือว่าซื้อมามือ2ก็มีนะครับก็รอคิว modify อยู่นะครับ ก็หมดแล้วนะครับก็จบแล้วเนาะก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ห้องเล็กๆผู้ชายผู้ชายก็ไม่ต้องตกแต่งอะไรเยอะแยะห้องก็ยังไม่ได้ perfect จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะว่ายังมีบางส่วนที่ต้องเสริมเติมแต่งอีกหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผ้าม่านที่เป็นผ้าม่านของบ้านมาตั้งแต่แรกเลยนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนเป็นแบบผ้าม่านทึบๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็โปร่งแสงแสงยังเข้าได้อยู่นะครับเวลาตอนกลางคืนตอนเช้าที่ผมยังไม่ตื่นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันควรจะมืดไปเลยนะครับแล้วก็พวกพื้นอะไรอย่างงี้นะครับเดี๋ยวผมก็อาจจะปูให้มันเข้ากับห้องมากขึ้นนะครับเดี๋ยวก็ดูก่อนอีกทีนะเพราะว่าก็ยังคุมโทนอยู่มั้งมีความขาวเทาน้ำตาลเข้มก็ยังพอได้อะก็ไม่ไปโชว์ใครมากมายนะครับก็เดี๋ยวอนาคตอาจจะมาอัปเดตอีกทีนะก็ถ้ามีใครสงสัยอะไรอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันไว้ข้างล่างก็ได้นะฮะหวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
Last night I was dreaming out loud. California sun was making my eyes dry. Can we still make it happen? It's worth a try.